เฮ้ยพี่ใหญ่ ตอนนี้มีไคจูสามใบเถามาบุกโลกของเรา เราควรจะทำยังไงกับมันดี I am Mecha Godzilla พี่ใหญ่พูดถูก นั่นแหละเราต้องจัดการมันให้สิ้นซากไก่แค่สามตัวนิดเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่ I am Mecha Godzilla พี่พูดได้ดีข้าก็เห็นด้วยโอเคพี่เดี๋ยวถ้าเราปราบมันได้แล้วเดี๋ยวข้าจะไปช่วยพี่ซักผ้าแล้วกันรอก่อนนะพร้อมไหมพี่ใหญ่ I am Mecha Godzilla เอานี่พวกหนูสองตัวคุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ยเอาคุยกันรู้เรื่องก็ดีพร้อมไปเลยลูกเออไม่ต้องกลัวพูดกันอยู่เอาแล้วครับผมตอนนี้ลำแสงโฟตอนยิงไปก่อนนะฮะโอ้โหพลังโอ้โหแล้วมังกรหน้าหัวคือแบบยิงต่อเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรนะเบเฮมอสโอ้โหพลังตรงตรงโอ้ย พลังไม่สงไม่สงสารคอมกูเลย โอ้ยไอ้ก๊อตยังชาร์จพลังอยู่เลยนะผม เมตาก็อตซิล่านะผมเมกาบั่นเลยแล้วอึ๊บปึ๊บโอ้ยเหยียบขาเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีหินมาด้วย ไอ้ยิงปาดไปดินี่ซิล่าโอ้ยิงปาดหัวครับผมมังกรหน้าหัวยังเฉยอยู่เบเฮมอสตอนนี้เบเฮมอสหนึ่งเลยครับผมเฮ้ยคอมพี่จะพังได้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โหมันช็อตครับผมเอาละผมตอนนี้มัน stunner นะฮะแต่ไอ้ก๊อตก็ยังเหมือนจะยิงพลัง เอามันดีลูก เหยียบครับผมโอ้โหไอ้ก๊อตมาครับผมมาเล่นกับมังกรหน้าหัวนะเฮ้ยปาดไปแล้วโอ้ยมันยิงพลังโอ้ยแต่ละตัวปล่อยพลังไม่ได้สนใจคอมพี่เลยเออเอาไปเลยการ์ดจอวันนี้เอาให้มันแตกเอาให้มันแตกไป อย่าโอ้ยมังกรหน้าหัวยิงปาดครับผมตอนนี้เมกาก็อตซิล่านะยังสู้อยู่ตัวเดียวนะครับผมนี่หางแทงไปดิลูก ตีมันดิก๊อต <laughs> ไอ้ก๊อตหนู โอ้โหหนูก็ปล่อยพี่ใหญ่ตีคนเดียวเฉยเอาแล้วครับผมไอตัวโอ้โหเอาเบมอสเข้าตีครับผมเบมอสบอกทนไม่ไหวนะก๊อตยืนเฉยเกินก๊อตยืนเฉยเกินโอ้โหมังกรหน้าหัวนี่ก๊อตยิงปาดครับผมตอนนี้ไม่รู้จะพลาดตัวไหนแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหเอาครับผมเหมือนกับแยกสู้นะครับผมไอเมกาก็อตซิล่าสู้กับมังกรห้าหัวนะฮะแล้วก็เจ้าก๊อตนะผมสู้กับเบเฮมอส อีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันหายเว้ยทุกคน โอ้มันไม่เอ้ยนั่นไงมันยังบินอยู่ตรงนั้นนะผมมันไม่ค่อยสนใจกันเลยว่ะโอ้ยเอาแล้วผมโปรตอนยิงผ่าน แล้วยังไงแล้วยังไง โอ้ยเบมอสมันใช้ไฟว่ะตอนนี้ไฟลุกก๊อตแล้วนะผม โอ้ยมองมุมนี้รู้สึกว่ามองได้เห็นทั่วนะฮะถ้ามองแบบอีก เนี่ย คือมันแยกกันตีครับผมเอาแล้วครับผมก๊อตชาร์จยิงครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลัง <laughs> พี่มองข้างล่างนะผมคือแบบโอ้ยเบเฮมอสมันพลังโอ้โห เกินเกินโอ้โหใครยิงใส่หน้ากู <laughs> เอาแล้วผมเอาละแยกคิวกันตีครับผมตอนนี้เมกาก็อดซิลล่าเจอสองตัวนะครับผมเป็นเจ้ามังกรหน้าหัวกับมังกรมีปีกนะฮะผมมังกรก็มีปีกทุกตัวทุย เบเฮมอสนะครับผมยังสู้กับก๊อตอยู่ แล้วยังไงแล้วไงก๊อตตกไปแล้วครับผมโอ้โหเบเฮมอสพ่นไฟอีกแก หนูเออเออ Atomic Burst ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมกาเมกากลับมาตรงนี้ลูกไอ้มังกรตัวนั้นตามครับผมมังกรมีแสงนะฮะ โอ้โหเอาละตอนนี้นี่นี่ไงก็ตบดีก็ตบดี เฮ้ยตัวนี้นิ่งว่ะ ยิงอึ๊บชาร์จลูกชาร์จ อึ๊บ ไม่งี้ปล่อยลำแสงไปดิปล่อยลำแสงไปดิเฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันนิ่งจังวะ เลเวลนี่จัดมาเท่ากันเลยแล้วผมแต่โหเบมอสถือว่าถึกทนถือว่าถึกทน เอาเมก้าหนู พี่ต้องขึ้นนะเนี่ย ทำไมหนูไม่ตีมันเลยลูก หนูรออะไร หนูรออะไรสิลูก <laughs> หนูอย่ารอหนูอย่ารอตบมันไปก่อนนะอืมต้องให้ขยับต้องให้ขยับช่วยใช่ไหม โอ้ยตอนนี้ก๊อตนะผมกำลังเมามันกับเบเฮมอสเลยฮะแล้วพี่ก็นี่นี่ต้องช่วยช่วยลูกร่วมสู้ครับผม โอ้โหโอ้โหเอาครับผมมังกรหน้าหัวกับมังกรไอ้ไอ้ไอ้มังกรคิตันใช่ไหม เอาไปลูกโอ้โหมันยิงผ่านแสงพังพังคอมกูพังพังเลยนี่เป็นไงกระโดดทุบดิโอ้โหโคตรดีอ่ะมีกล้ากระโดดเหยียบครับผมและก๊อต ก๊อตหนูอืมหนูอย่ารอหนูอย่ารอหนู ปัดห่างไปทีดีปัดห่างไปทีดีมีเฮมอสอยู่ข้างหลังเบเฮมอสมันพ่นแสงอีกแล้วครับผมเมก้าโอ้โหถูกสตันอีก โอ้โหมังกรหน้าหัวมันยิงไปทั่วเลยครับผมตอนนี้ ก๊อตเวิบอะตอมิกอืมไม่ใช่ครับผมกันฆ่าคำรามอะไอเมกาวิ่งไปตบครับผมเหมือนจะรำคาญในมังกรห้าหัว แล้วยังไง โอ้ยมองไม่เห็นก๊อตควันท่วมหนูโอ้ยก๊อตโดนลุมครับไอเมกา <laughs> มึงทิ้งน้องไปแล้ว เออเป็นไงอ่ะก๊อตเจอสามนี่ตอนนี้ก๊อตเจอสามไอเมกาไอเมกาอยู่ในนี้ลูก โอ้ต้องขึ้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยต้องให้พ่อขึ้นอีกอือมันน่าประทับใจจริงๆครับผมตอนนี้ ก๊อตลูกตัวเดียวเลยนะผมตัวต่อสามปั่นไปดีปั่นไปดีช่วยก๊อตหน่อยอีก๊อตระบัดหางอุ้ย ใครใช้พลังอีกแล้ว buff ครับผมนี่ เป็นไงเมกา buff แล้วนะตอนนี้ buff ปุ๊บแข็งแกร่งทันทีครับผมไอ้ที่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเลเวลแรกๆเนี่ยก๊อตจะชนะนะผมมันนั่นจริงนะฮะถ้าเกิดว่าเมกาได้ buff เนี่ยเวลาตีนานๆน่ะมัน buff แล้วแบบเลือดมันจะฮิวด้วยโอ้โห ปั่นไปดิปั่นไปดิเออมาดิมาดิรวมตัวผมตอนนี้ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วฮะรู้แต่ว่าคอมพี่จะไปตอนไหนครับผม มังกรห้าหัวนี้มันไม่อยู่เฉยมันไม่อยู่เฉยต้องจิ้มดีมังกรคิตันมังกรคิตันเอากับอือก๊อตเอาแล้วผมก๊อตเจาะโลกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเอ้ามังกรห้าหัวเปลี่ยนสีครับผม เจอท่าก๊อตเจาะโลกไปทีสะดุ้งครับผมโอ้โห <laughs> ไม่กล้ายืนไม่กล้ายืนเข้าบนหลังก๊อตแล้วตอนนี้นี่นี่นี่เป็นไงช่วยกันตีดิเอามันลูกเอามันเอามันเลยเอามันเลยเออนั่นละนั่นละ อืมกระโดดเหยียบไม่ช่วยบังคับนี่คือมันไม่ตีกระโดนสักทีนะผมไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ต้องช่วยบังคับอ่ะ โอ้โหแล้วตอนนี้พี่อยู่ท่ามกลางเอาท่ามกลางสมรภูมิค้างครับผม <laughs> โอ้โหตอนนี้อย่างเมามันนะควันท่วมกันเลยทีเดียวแล้วยังไงโอ้ยฝั่งนี้ก็ไฟเดือดดาลโอ้โหยิงโปรตอนไปแล้วครับผมไอ้นี่ยิงไม่โดนอีก ก๊อตก๊อตโอ้โหก๊อตโดนลุมต่องครับผม มังกรหน้าหัวต้องให้นาคีมาช่วยแล้วไอ้นาคีหนูช่วยน้องหน่อยหนูช่วยน้องหน่อยไม่ตายกันสักทีใช่ไหมอืม ยิงไปเลยลูก ไอ้นี่ laser beam laser beam เป็นไงอะ laser beam ไปดิเอาตายไปแล้วหนึ่งครับผมโอ้โหเจอก๊อตตบตายก่อนนะฮะพี่นาคีไม่ต้องช่วยกันเลยทีเดียวเหมือนมาเก็บตบปะหนูแล้วคอมโอ้โหคอมพี่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะเริ่มค้างแล้วนะผมต้องรีบจบนะฮะ ถ้าเกิดว่ายังไปต่อคอมพังแน่นอนครับผมโอ้ย เรียบร้อยครับผมมังกรคิตันนะ โอ้โหเจอเมกานะผมแล้วก็เจ้าก๊อตนะปราบเจ้าเบเฮมอสไปได้นี่เป็นไงยิงทะลุดิยิงทะลุดิ laser beam โอ้ด้าน laser beam ของเจ้านาคีอย่างแรงอ่ะ อึ๊บ นี่เป็นไงปาดไปอีกดีโอ้ยเอาครับผมมันพ่นพลังอีกแล้วนี่ก๊อตเข้าอือก๊อตเหมือนตัวแทงอ่ะ ก๊อตเข้ากระแทกครับผมตอนนี้ โอ้ยมันบินหนีแกว่าโอ้โห บินหนีเฉย เมกาตอนนี้ยืนเฉยแล้วนะครับผมพี่ต้องให้ก๊อตสู้แล้วมั้งปล่อย เดี๋ยวพี่จะปล่อยนาคีแล้วนะครับผม โอเค วันนี้เมกาหนูทำไมไม่ช่วยน้องล่ะเฮ้ยโอ้โหเป็นพี่ยังไงเนี่ยอะคอมกูค้าง <laughs> คอมกูก็ค้างจังเลยอ่ะโอ้โห เอาแล้วผมฮึบ นี่บัฟโชว์บัฟโชว์ก๊อตหนูโอ๊ตก๊อตหนูไม่ต้องมา ไม่ต้องมายืนดูพี่ <laughs> หนูหนุนไปตีมังกรนุ่นโอ้โหเดี๋ยวมันหิวเลือด ไอ้ก๊อตเอ๋ยไอ้ก๊อตยืนดูพี่มันบัฟจนเสร็จเลยครับผมเอาอ่ะอืมนั้นก็ยิงผ่านเลยแล้วกันลำแสงโปรตอนอีเป็นไงยิงผ่านไปเลยก๊อตหนูต้องให้พ่อบังคับอีกแล้วใช่ไหมฮึต้องให้พ่อบังคับอีกแล้วใช่ไหมมันจะตายแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวมันหิว เดี๋ยวมันหิวลูกอย่าปล่อยให้มันหิวปึ๊บ เอ้ยผิดท่าฮึบนี่เออใช่อยู่ <laughs> นึกว่ากดผิด เจาะโลกไปนี่นี่นี่โหตัวฟ้ากันเลยทีเดียวครับผมเอาแล้วฮะโดน damage ขนาดนี้มังกรหน้าหัวจะทนไหวไหม โอ้ยโดนท่าก๊อตไปสะเทือนโอ้โหคอมคอมไปแล้วคอมไปแล้วครับผมโอเคจัดการมันลูก มันมาแล้วมันมาแล้วเอามันดิเมกาโอ้โหเมกาหนูทำอะไรเนี่ย เอาเอาเอา ก็อต boost พลังครับผมเมกาไปดิเออเรียบร้อย โอ้เมกายิง missile ใส่นะผมโอ้โห ช่วยกันแต่แรกก็จบแล้วมั้งหนู โอ้โหต้องให้พ่อเรียกพี่นาคีมาเพื่ออะไรเนี่ยเอาก๊อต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  ก๊อตไม่ไหวแล้วครับผมตอนนี้ก๊อตสะบัดหางใส่ก๊อตจะเก็บศพครับผมก๊อตจะกินเนื้อย่างครับวันนี้ก๊อตจะกินโอ้โหยิงพลังใส่อีกมันตายแล้วลูกมันตายแล้วลูกใจเย็นไอ้ก๊อตใจเย็น เอาผมวันนี้ก๊อตจะกินเนื้อย่างก๊อตจะกินเนื้อย่างให้ได้เลยครับผม แล้วยังไงวิ่งไป <laughs> วิ่งไปไล่ลำคอมค้างเฉยเออโอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โห วันนี้ครับผมเป็นการตะลุมบอลนะฮะของเจ้าเมกาก็อดซิลล่าใช่ไหม โอ้ก็นากีมาช่วยด้วย thank you นะลูกเอ้ยโอ้โหมาช่วยน้องว่ะ โอเคครับผมวันนี้นะเป็นการตะลุมบอลของเจ้าก็อตซิลล่าและเมกาก็อตซิลล่ารวมพลังกันนะผมว้าวต้องบอกได้เลยทั้งสองนี่โหดมากเลยนะผมสำหรับวันนี้เออคอมพี่ไม่ไหวแล้วนะไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆฮะเลยต้องเรียกนาคีมาให้จบเกมครับผมโอเคครับผมลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม